ผ้าถุงทอล้านนา
อืมครับ
นะครับตัวนี้ผ้าถุงทอล้านนานะครับเป็นผ้าฝ้ายนะครับทอดิ้นไหมทอมือด้วยนะครับตัวนี้กว้างอยู่ที่ หนึ่งจุดเจ็ดศูนย์ เมตรนะครับตัวนี้แล้วก็ยาวอยู่ที่หนึ่งเมตรนะครับตัวนี้ก็เหมาะสำหรับท่านสุภาพสตรีที่สามารถใส่ไปงานจริงๆใส่ไปวัดเนาะใส่ไปวัดนี่ถือว่าสวยเลยนะครับเรียบร้อยนะครับแล้วก็ใส่เข้าวัดเข้าวาทำมงทำบุญก็ได้ตัวนี้
อืม ได้ครับ ถือว่าเรียบร้อยสวยเลยครับ ครับ
นะครับสำหรับผ้าถุงทอมือล้านนาตัวนี้นะครับผมราคาอยู่ที่ห้าร้อยสี่สิบบาท
อืม ห้าร้อยสี่สิบบาทเท่านั้นเอง
นะครับแต่ตัวนี้ก็คือจำหน่ายอยู่ที่รับเป็น point เจ็ดสิบแล้วก็เงินสดสามสิบนะครับซึ่งตัวนี้เหลืออยู่แค่ร้อยกว่าบาทเองนะครับร้อยร้อยห้าสิบร้อยสิบประมาณนี้นะครับไม่ถึงด้วยนะครับแล้วก็สั่งขั้นต่ำนะครับผ้าถุงทอตัวนี้นะครับต้องสามชิ้นขึ้นไปเนาะนะครับสามชิ้นขึ้นไปคละไซส์ได้นะครับเรามีหลายไซส์เลยนะครับ
สามสิบ ครับ อืม ครับ อ่า สามชิ้นขึ้นไปครับ ครับ